ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ ผัดสปาเกตตี้กันจ้ะ อันนี้ต้มเส้นสปาเกตตี้จ้ะ อันนี้เราก็จะตำกระเทียมพักไว้จ้ะ มีนี้ด้วยแครอท ใส่แครอทลงไปต้มด้วยเลยดีกว่า พอแครอทกับ potato สุกเนาะเราก็ตักพักไว้ก่อนจ้ะ ส่วนไก่นี้เราก็จะต้มจนกว่าจะสุกเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปฉีกจ้ะ จ้ะ เราก็มาผัดมักกะโรนีกันเนาะ สปาเกตตี้อะไรแบบนี้เราใส่น้ำมันมะกอกจ้ะ อันนี้มีทั้งหอมใหญ่หอมแดงเนาะ ใส่ลงไปจ้ะ จ้ะ เราก็จะผัดหอมให้สลดจ้ะ ลายละมานะเอง หอมเริ่มสลดก็ใส่มะเขือเทศลงไป สูตรเดิมๆค่ะ ทุกอย่างก็จะผัดเรื่อยๆ เรียบๆมาเรียงๆ <laughs> จ้ะ เราก็จะผัดมะเขือเทศให้เละๆหน่อยเนาะ ใส่กระเทียมที่เราโขลกไว้อะจ้ะ ผัดให้หอมเลย จ้ะ อันนี้เราก็ใส่ ผงปรุงรสอ่ะอันนี้ เป็นออกแนวอาหรับอาหรับหน่อยเนาะ ใส่มะเขือเทศเข้มข้นลงไปจ้ะ นี่นะ แต่อันนี้เราจะใส่ซาลซ่าลงไปด้วยเนาะ ซาลซ่าที่เขาปรุงรสสำเร็จแล้วอะไรประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็เป็น herb พริกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เข้าไปหอมๆ จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เป็นโรสแมรี่แห้ง จ้ะ ใส่ลงไป มาแล้วจ้ะ ไก่ที่เราฉีกไว้เรียบร้อยเนาะ อันนี้ที่เห็นเป็นน้ำนี่เราใส่น้ำที่เราต้มมักกะโรนีลงไปเนาะ น้ำต้มไก่น้ำต้มมักกะโรนีอะจ้ะ โอเค อันนี้เราก็ชอบในรสชาติที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราจะใส่สปาเกตตี้ลงไป ทีแรกว่าจะราดแต่ว่าใส่ลงไปเลยดีกว่า จ้ะ อันนี้เราก็จะคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เขามักกะโรนี ติดปากสปาเกตตี้เขา ดูดน้ำซอสเนาะ ทำอาหารค่ะ ไม่ได้ตายตัวว่าแบบ <coughs> ต้อง fix สูตรแบบนั้นแบบนี้เราก็อยากกินอะไรเราใส่ลงไปจบเลยค่ะ แค่นั้นเลย <laughs> อาหารบ้านเรา เนี่ยค่ะ เรียบร้อย เราก็จะโรยหน้า ต้นหอมผักชีแล้วค่ะ ง่ายๆเลย พาสลีย์ไม่มีค่ะวันนี้ จ้ะ ประมาณนี้เลย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย يلا بسم الله อร่อยค่ะ